ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของน้องลูกแก้วพาปัง วันที่ สิบสาม กันยายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด เก้า กับ เจ็ด ฟัน เก้า เจาะ เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม และ สามสอง ชุดสี่ตัว สาม สอง เก้า เจ็ด ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว พาปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ